ครับอย่างเช่นเกมหน้าเราต้องไปเตะที่สนามกลางกับชลบุรี เอฟ ซี และชลบุรีก็ต้องการคะแนนด้วยเพื่อหนีโซนอันตรายฮะโค้ชมองยังไงกับการไปเล่นสนามกลาง
มันเป็นเกมที่ที่เราเราต้องต่อสู้อยู่แล้วใน ยิ่งเราได้เล่นในสนามศุภชลาศัยเนี่ยยิ่งมันมีมนต์ขลังผมเชื่อว่ามันจะเป็นเกมที่ที่สนุกและสร้างความมั่นใจให้กับเราเพิ่มขึ้นอีก
นั่นแหละครับคือบทสัมภาษณ์ของโค้ชอุทัยบุญเหมาะนะฮะที่กล่าวว่าเกมที่เราจะพบกับชลบุรี เอฟ ซี ถึงแม้ว่าชลบุรีเองจะต้องการ สาม คะแนนเพื่อต่อลมหายใจและก็ลุ้นในการอยู่รอดบนเวทีไทยลีกนะครับแต่สโมสรเมืองทองเองก็ไม่มี choice อื่นนะฮะจำเป็นจะต้องชนะเพื่อเก็บ สาม คะแนนให้ได้ในเกมวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองล่ะครับซึ่งหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมคู่ระหว่างเมืองทองกับชลบุรี เอฟ ซี ถึงถูกยกให้เป็นเอลกลาซิโกเมืองไทยนะฮะต้องย้อนเท้าความไปเมื่อสมัยอดีตนะครับตอนปี สองพันแปด ตอนนั้นชลบุรี เอฟ ซี ถือเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆและอยู่อันดับต้นๆของเวทีฟุตบอลไทยลีกนะครับมีกองเชียร์ที่เติบโตมาจากรากหญ้านะฮะและกองเชียร์ท้องถิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากๆเวลาที่ชลบุรี เอฟ ซี ไปแข่งขันที่ไหนจะมีกองเชียร์ตามไป support แบบถล่มทลายนะครับและหลังจากนั้นก็มีเมืองทองนี่แหละครับที่ก้าวขึ้นมาเป็นคู่ต่อสู้ของทีมชลบุรี เอฟ ซี และกองเชียร์ของเมืองทองของเราก็เริ่มเติบโตจากกองเชียร์เล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วค่อยขยายปริมาณมาเป็นกองเชียร์หลักหมื่นนั่นเองนะครับขึ้นมาท้าชิงกับทีมชลบุรี เอฟ ซี และเมืองทองก็คว้าแชมป์ไทยลีกไปในปี สองพันเก้า นะฮะเพราะฉะนั้นสองทีมนี้เวลาเจอกันก็จะถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของเมืองไทยแล้วครับและตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันคู่นี้ก็จะถูกจำหน่ายหมดไปอย่างรวดเร็วนะฮะเรียกว่าหาตั๋วเข้าชมเกมคู่นี้ยากมากๆไม่ว่าจะเป็นที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมหรือว่าจะเป็นที่ชลบุรีเองก็ตามทีนะฮะเลยถูกยกให้ว่าเป็นเหมือนเอลกลาซิโกของประเทศสเปนนะครับเวลาที่มาดริดเจอกับบาร์ซ่าเนี่ยมันจะถูกจับจ้องจับตามองจากสื่อแล้วก็กองเชียร์ค่อนข้างที่จะเยอะเมืองทองกับชลบุรียุคเก่าๆก็เป็นแบบนั้นละครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ทั้งสองทีมจะ drop ลงในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็กองเชียร์อาจจะบางตาลงไปบ้างแต่แอดก็เชื่อนะครับว่าทั้งคู่เวลาโคจรมาเจอกันมันมีมนต์เสน่ห์มากๆละครับแค่จะเป็นการ battle กันของกองเชียร์ของทั้งสองสโมสรเนี่ยก็รู้สึกว่าขนลุกแล้วล่ะครับยิ่งที่สำคัญคราวนี้เราย้ายสนามแข่งขันนะฮะไปแข่งขันกันที่ศุภชลาศัยนะครับซึ่งถือว่าสเตเดียมแห่งนี้เป็นมนต์ขลังของเมืองไทยก่อนหน้านี้ก็เป็นสนามที่รองรับทัวร์นาเมนต์ของทีมชาตินะฮะแล้วก็รายการสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับเชื่อเหลือเกินว่านักเตะกิเลนผยองหลายต่อหลายคนในชุดนี้อาจจะยังไม่เคยมีโอกาสมาเล่นที่ศุภชลาศัยเลยนะครับหรือถ้าบางคนเคยมาเล่นเนี่ยก็น่าจะเป็นบอลนักเรียนนะฮะพวกจตุรมิตรพวกอะไรประมาณนี้ถึงได้มาเล่นที่ศุภชลาศัยแต่ว่าถ้าเป็นแบบมาแข่งไทยลีกหรือมาแข่งนัดรองชนะเลิศนัดชิงชนะเลิศที่นี่นะโอ้โหหลายคนอาจจะยังไม่เคยผ่านเวทีนี้มาเลยนั่นเองละครับแต่เมืองทองเองก็เคยประสบความสำเร็จกับสนามแห่งนี้มาแล้วหลายต่อหลายทัวร์นาเมนต์นะฮะไม่ว่าจะใช้ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกซึ่งเอาชนะทีมยะโฮแชมป์ตลอดกาลของทีมมาเลเนี่ยเอาชนะไปได้แบบง่ายๆนะฮะที่สนามศุภชลาศัยแห่งนี้นี่แหละครับและหลังจากนั้นก็เคยเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะฮะแล้วก็เอาชนะทีมแกร่งอย่างคาชิมะเอสเลอร์ไปได้สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งแอดเลอร์ชั่วโมงนั้นก็คุมโดยอิชิอินี่แหละกุนซือทีมชาติไทยคนปัจจุบันนี่แหละครับ และหลังจากนั้นก็ยังเคยคว้าแชมป์ลีกครับนะครับเอาชนะเชียงรายไปได้ที่สนามแห่งนี้ด้วยเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมนต์ขลังของศุภชลาศัยเนี่ยจึงมีเสน่ห์มากๆ ซึ่งแฟนคลับเมืองทองห้ามพลาดครับ วันนี้แอปไป survey มาแล้วนะฮะที่ศุภชลาศัยต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะฮะโอ้โหความเจริญเนี่ยล้อมรอบสนามไว้เต็มไปหมดเลยละครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับเมืองทองของเราไม่ต้องห่วงเลยนะฮะคุณมาที่นี่คุณสามารถช้อปปิ้งได้ห้างสรรพสินค้า อันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่รอบสนามศุภชลาศัยนี่แหละครับ และที่แอปประทับใจอย่างหนึ่งนะฮะคือนิสิตจุฬาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเดินไปทางไหนก็มีแต่นิสิตจุฬาเต็มไปหมดเอาลงเอาเลทมีหมดนะฮะความเจริญเดินทางมาถึงศุภชลาศัยแบบอลังการมากๆนะครับและที่สำคัญใกล้ๆสนามศุภชลาศัยนี่มีตลาดนัดอ่ามีตลาดนัดคนเดินครับมีอาหารให้กินเยอะมากๆแอดมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะร้านอาหารยาวมากๆเพราะฉะนั้นแฟนคลับเมืองทองของเรานะฮะมาเชียร์ในวันเสาร์นี้โอ้ได้ครบเลยละครับไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งนะฮะหาของทานนะฮะมาเดินห้างสรรพสินค้าแบบทั้ง gadget ทั้งของแบรนด์ดงแบรนด์เนมได้หมดแล้วเดินทางมาง่ายด้วยนะครับเวลามาศุภชลาศัยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใจนานเลยฮะวันเสาร์นี้มาดูคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างทีมเมืองทองกับชลบุรีกันนะครับสองทีมอาจจะสถานการณ์ต่างกันแต่แอดก็เชื่อว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยต้องการคว้าสามคะแนนในเกมการแข่งขันวันเสาร์นี้อย่างแน่นอนละครับเพราะฉะนั้นน่าจะสนุกมากๆเชื่อแอดนะฮะต้องมาสัมผัสเกมที่ศุภชลาศัยให้ได้นะครับสำหรับแฟนคลับสโมสรเมืองทองนะฮะ